ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะครับที่บริเวณริมชายหาดเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีหนุ่มไทยคนหนึ่งนี่นะครับเขาอ้างว่าเขาโมโหหลังจากที่มีชาวต่างชาติโอ้โหพยายามที่จะมาตื้อเขาเพื่อที่จะขอซื้อยาเคซึ่งเป็นยาเสพติดนี่นะครับคุณผู้ชมก็เลยนะฮะนำมีดเนี่ยออกมาไล่แทงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นอนจมกองเลือดภายในร้านสะดวกซื้อเลยทีเดียวครับ ไปติดตามเหตุการณ์นี้กันหน่อยนี่เลยนะครับอยู่ที่แถวแถวริมหาดจอมเทียนนะครับที่จังหวัดชลบุรีโอ้โหอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่พลเมืองดีนะครับก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาล
ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุอุกอาจขึ้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่เดินทางมายังจุดเกิดเหตุนั่นเองครับแน่นอนว่าที่เมืองพัทยาเนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะบางส่วนเนี่ยก็มาอาศัยอยู่นะครับที่เมืองพัทยาด้วยเช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับโดยร้อยตำรวจเอกจิตติสุขสุธีนิทัศน์วงศ์ท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสังกัดสภ.เมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์รุดเข้าไปตรวจสอบที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับหลังจากรับแจ้งเหตุโดยระบุว่ามีการทำร้ายร่างกายกันนั่นเองครับ ในที่เกิดเหตุไปเจอภาพที่ค่อนข้างน่าตกใจเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวชายต่างชาติอายุสักประมาณ 25 ปีชาวต่างชาติก็อายุ
อืม
25 เบญจเพสนี่นะครับนอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนพื้นร้านสะดวกซื้อแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือมีแผลถูกแทงที่บริเวณต้นขาด้านซ้ายแผลเนี่ยค่อนข้างฉกรรจ์นะครับเลือดไหลนองพื้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนในเวลาต่อมานั่นเองครับเนี่ยฮะก็คือหลายคนตกอกตกใจเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติก็ตกใจเช่นเดียวกันการลำเลียงผู้ป่วยออกมาจากร้านสะดวกซื้อก็ค่อนข้างทุลักทุเลต้องหามมาไว้ที่เปลใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆลำเลียงออกมาจากร้านสะดวกซื้อดังกล่าวซึ่งมันก็ค่อนข้างประตูไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
ใช่ไหมครับเนี่ยฮะก็ต้องค่อยๆลำเลียงเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็น่าจะร้องโอดโอยพอสมควรนะครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเมืองดีต่างก็ช่วยกันล้อมจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้อย่างทันควันเป็นชายไทยอายุ 23 ปีอายุไล่เลี่ยกันกับคนเจ็บนะครับพร้อมของกลางเป็นมีดปอกผลไม้และมีดทำครัวรวม2เล่มที่แอบเอาไปทิ้งไว้ในถังขยะหลังจากที่ก่อเหตุไปเนี่ยฮะจุดที่เอามาทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเข้ามาหรือขนที่ถังขยะจุดนี้แล้วก็มีถุงพลาสติกนะพี่แคท
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าจะได้ไม่ไป ปะปนกับรอยนิ้วมือ
ใช่ค่ะ
ของผู้ก่อเหตุนั่นเองครับก็ต้องค่อยๆจับขึ้นมานั่นเองครับจากการสอบถามผู้ก่อเหตุอ้างว่าฝรั่งคนเจ็บเนี่ยเดินตามตื๊อขอซื้อยาเค หรือเคตามีนจากเขาไม่เลิกสักทีทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยปฏิเสธไปแล้วว่าไม่มีไม่มีก็เลยทำให้เกิดปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วก็อ้างว่าฝรั่งเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนนะครับชกเขาจนฟันหักด้วยความโมโหก็เลยวิ่งไปหยิบมีดไล่แทงเอาคืนนี่นะครับโอ้โหแล้วก็วิ่งมาที่ร้านสะดวกซื้อจุดที่เกิดเหตุดังกล่าวนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นคนไทยกับชาวต่างชาตินะครับก็มีปากเสียงกันข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็น่าจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขยายผลเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักเพื่อที่จะตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับว่ามีการซื้อขายยาเสพติดจริงตามที่อ้างหรือไม่และต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนกันแน่เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับซึ่งผู้ชายคนไทยเนี่ยที่เขาอ้างว่าไม่มีไม่มีแต่ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยมีหรือเปล่าถ้าเคยมีก็อาจจะโดนคดีเรื่องของการครอบครองยาเสพติดหรือเปล่านะครับหรือเคยมีประวัติไหมเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะต้องไปเช็คประวัติหลังจากนี้ครับ
อืม ใช่ค่ะแล้วซึ่งเขาบอกว่าเขาไปหยิบมีดนะก็ไม่รู้ว่าเขาพกมีดไว้ตลอดเวลาหรือว่าเขาไปเอาที่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศของข่าวนี้กันค่ะ
ขึ้นอ่ะ
ก็พี่เขาวิ่งแทงกันมาตรงนู้นนะ
เขาวิ่งมายังไงอ่ะ
ก็วิ่งไล่แทงกันมาเนี่ยนะพี่เรื่อยๆยังไม่โดนนะโดนในเซเว่นเนี่ยนะ
โดนแทงยังตอนวิ่งมาหาเรา อ๋อไล่กันมาแล้วเข้ามาในเซเว่นเหรอ
ไล่มาไกลไหมอ่ะ
ครับผม
เขาไล่มาไกลไหม
ก็วิ่งมาไกลอยู่ตั้งแต่ตรงนู้นนะพี่แถวเซเว่นตรงนู้นนะพี่
อ๋อลงมาเข้าเซเว่นเรา แล้วมาถึงเขาก่อนจะแทงเขาทำไงกัน
ผมนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันทะเลาะกันอันนี้มั้ง
อ๋อมีการเถียงกันทำร้ายร่างกายไหมต่อยตีก่อนไหมหรือว่าหยิบแทงเลย
มาถึงเขาฝรั่งเขาบอกว่าฝรั่งวิ่งชนตรงนี้พี่
วิ่งชนประตู
ชนประตูแล้วก็ล้มแล้วคนไทยเขาก็แทง
อ๋อเข้ามาแทง